สวัสดีค่ะ คุณครูชลินทิพย์อรุณชัยนะคะ วันนี้จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ หน่วยที่หนึ่งก็คือเศษส่วนและการบวกการลบเศษส่วนค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องของการบวกเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ก่อนที่จะเรียนกันเรามาตอบคำถามกันก่อนนะคะเอามาดูรูปที่หนึ่งกัน แบ่งออกเป็นทั้งหมดหนึ่งส่วนสองส่วน ระบายสีไปหนึ่งส่วนก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยสองถูกต้องค่ะ มาดูรูปที่สองการแบ่งออกเป็นทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนใช่ไหม ระบายสีไปสามก็จะได้เป็นเศษสามส่วนด้วยสี่ค่ะ ถูกต้องไหมเอ่ยอ่าต่อไปมาดูรูปที่สามค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนค่ะ ระบายสีไปหนึ่งส่วนเนาะก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยสามถูกกันกี่ข้อเอ่ยอ่ะทีนี้เรามาดูกัน นักเรียนจะเห็นว่าวันนี้จะมีจำนวนคละนะคะนักเรียนค่ะจำนวนคละรวมกับเศษส่วน เอามาบวกกัน มาดูรูปที่หนึ่งกัน รูปที่หนึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ส่วนเนาะระบายสีเป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่มาดูรูปฝั่งนี้บ้างค่ะ ฝั่งนี้จะเห็นว่าเขาไม่แบ่งนะคะ เขาคือจำนวนเต็ม เขาจะไม่แบ่งรูปเลยอ่ามาดูรูปตัวนี้บ้าง รูปนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วนคะเนี่ยหนึ่ง สอง สองส่วนค่ะระบายสีไปหนึ่งก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองเมื่อรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองต่อไปเราจะบวกกันไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวข้างล่างหรือว่าตัวส่วนเขาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งรูปเขาให้เท่ากันก่อนนะคะนักเรียนนักเรียนสามารถทำสองให้เป็นสี่ได้ไหมคะถ้าสองไปคูณกับอะไร เอาสองไปคูณกับสองเนาะสองคูณสองก็จะได้สี่เพราะฉะนั้นคุณครูว่าแบ่งรูปออกเป็นสี่ส่วนดีกว่าเนาะอ่ะจากรูปรูปนี้นะคะ เราจะแบ่งรูปนี้นะ แบ่งออกเป็นหนึ่ง สองอ่ะนักเรียนนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่แบ่งรูปออกเป็นสี่ส่วนค่ะ ส่วนที่ระบายสีก็คืออ่ะพื้นที่เท่าเดิมนะคะนักเรียนห้ามเปลี่ยนแปลงนะอ่ะพื้นที่เท่าเดิมห้ามเปลี่ยนแปลงนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองส่วนสี่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าส่วนเป็นสี่แล้วใช่ไหมคะถ้าส่วนเป็นสี่แล้วนักเรียนก็จับบวกกันได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งบวกกับเศษสองก็จะได้เป็นเศษสามค่ะหนึ่งตัวนี้เขาคือจำนวนเต็มแล้วก็เขียนลงมาเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เป็นหนึ่งเศษสามส่วนด้วยสี่ค่ะนักเรียนมาพิจารณาเศษหนึ่งส่วนสี่บวกกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองอ่านักเรียนดูนะคะอ่ะเหมือนเดิมเลยเราจับสี่กับสองคูณกันเลยค่ะสี่คูณสองได้แปดเนาะเพราะฉะนั้นเราจะทำตัวข้างล่างหรือว่าตัวส่วนให้เป็นแปดค่ะนักเรียนมาดูค่ะ อ่าเศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดจะได้ตัวนี้ออกมาเนาะค่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าสี่คูณกับอะไรได้แปดก็คือสี่คูณสองข้างล่างคูณสองข้างบน จากนั้นเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกค่ะ ใส่วงเล็บให้เขาด้วย เราจะแยกจำนวนเต็มออกมา อ่า เมื่อเราแยกออกมาแล้ว เราต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรคะ อ่า เมื่อแยกจำนวนเต็มออกมาแล้ว เราจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้นก็เขียนตัวเดิมค่ะ คือเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะคุณครูขอเปลี่ยนปากกาสีปากกาบ้างนะคะ นักเรียนจะได้ไม่งง ก้อนนี้ทั้งก้อนก็จะได้ตัวนี้ออกมาค่ะ อ่า เศษหนึ่งส่วนสอง สองคูณกับอะไรจะได้แปดก็คือสองคูณสี่เหมือนเดิมค่ะ คูณสี่ข้างล่างคูณสี่ข้างบน จากนั้นหนึ่งคูณสองก็จะได้สอง สี่คูณสองก็จะได้แปดบวกกับหนึ่งค่ะ แล้วก็บวกกับหนึ่งคูณสี่ได้สี่ส่วนด้วยแปดเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนักเรียนก็จับเศษส่วนกับเศษส่วนบวกกันเลยค่ะสองบวกสี่ก็จะได้หกค่ะ ส่วนด้วยแปด แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง จากนั้นเราก็มาจัดรูปเขาให้สวยงามก็จะได้เป็นหนึ่งเศษหกส่วนด้วยแปด แต่เห็นว่าเศษหกส่วนแปดเป็นส่วนอย่างต่ำหรือยัง ถ้ายังไม่ต่ำให้นักเรียนหาตัวมาตัดทอนหรือว่ามาหารให้ลงตัวนะคะ ในการทำให้เป็นส่วนอย่างต่ำนั้น นักเรียนต้องหาสูตรคูณเข้ามาหารเขาหนึ่งแม่ค่ะ เอามาแม่เดียวเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นจำนวนนี้คุณครูจะใช้แม่สองค่ะเข้ามาหารอ่ะสองอะไรได้หก สอง สามค่ะ สองอะไรได้แปดก็คือ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นหนึ่งเศษสามส่วนด้วยสี่ค่ะ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่บวกกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับหนึ่งเศษสามส่วนสี่ค่ะ อ่ามาดูกันบ้าง ส่วนหน้านี้เราจะใช้วิธีการเปลี่ยนจากจำนวนค้างให้เป็นเศษเกินนะคะ อันนี้เราก็เขียนเหมือนเดิมก่อนค่ะ จากนั้นมาดูค่ะ อ่ะจากนั้นก็มาดูค่ะสองคูณกับหนึ่งก็จะได้สองบวกไปอีกหนึ่งก็จะได้สามเนาะจำนวนใหม่ออกมาก็จะได้เป็นสามจำนวนใหม่ออกมาก็จะได้เป็นสามส่วนด้วยสองอ่ะทีนี้เราก็มาทำส่วนให้เขาเท่ากัน จะเห็นว่าสามารถทำสองให้เท่ากับสี่ได้โดยการเอาสองเข้ามาคูณค่ะ อันนี้ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะเรียน แล้วก็เอาสองมาคูณทั้งเศษแล้วก็ส่วนค่ะ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสี่บวกกับสามคูณสองได้หก สองคูณสองได้สี่ค่ะ แต่เห็นว่าตัวส่วนเขาเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ตัวส่วนเขาเท่ากันแล้วก็สามารถบวกกันได้เลยค่ะหนึ่งบวกหกก็จะได้เจ็ดค่ะ แล้วก็ส่วนเป็นสี่ค่ะ จะเห็นว่าเขาคือเศษเกิน เราต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนค่ะ โดยการตั้งหารก็ได้ค่ะ นักเรียนจะหารสั้นหรือว่าหารยาวก็ได้เลยนะคะ อ่า นักเรียนตั้งหารสี่อะไรได้เจ็ดคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง รับอะไรดี รับหนึ่ง สอง หรือว่าสามดีคุณครูว่ารับหนึ่งค่ะ รับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เป็นสี่ใช่ไหมคะเจ็ดลบกับสี่ก็จะได้สาม เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนจำนวนคละเขียนตรงนี้ก่อนนะ ก็จะได้เป็นหนึ่งเศษสามส่วนด้วยสี่ค่ะ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่บวกกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองก็จะเท่ากับหนึ่งเศษสามส่วนสี่ค่ะ อ่ะนักเรียนมาดูในกรอบสีเขียว เขาบอกว่าการบวกเศษส่วนและจำนวนคะที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน แล้วจึงจะบวก แล้วจึงหาผลบวกของเศษส่วนและจำนวนคะนั้นค่ะ เอามาดูวิธีทำกันบ้าง วิธีทำนี้อยู่หน้าที่ห้านะคะนักเรียนค่ะ อ่ะ นักเรียนจะใช้วิธีอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่หนึ่งกัน อ่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ นักเรียนก็ลอกโจทย์ลงมาก่อนเลย จากนั้นเราก็แยกจำนวนเต็มออกมาก่อน แยกจำนวนเต็มกับเศษส่วนออกมา แยกออกจากกันนะคะ ได้เป็นหนึ่งบวกกับเศษสามส่วนสี่ เราจะเห็นว่าทำสามให้เท่ากับสี่ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็จับมาคูณกันเลย เพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องการหรือตัวส่วนที่เราต้องการคือ สิบสอง ค่ะนักเรียนค่ะ จากนั้นเราก็มาดูสามคูณกับอะไรจะได้สิบสอง ก็คือคูณด้วยสี่ข้างล่างแล้วก็คูณด้วยสี่ข้างบนใช่ไหมคะ อ่า สี่ก็เหมือนกัน สี่คูณด้วยสิบสอง สี่คูณสามข้างล่างก็คูณสามข้างบน จากนั้นบรรทัดถัดมาค่ะ ก็จะได้เป็นสอง หนึ่งคูณสี่ก็จะได้สี่ค่ะ สามคูณสี่เป็นสิบสอง บวกกับหนึ่ง แล้วก็บวกกับสามคูณสามได้เก้า สี่คูณสามเป็นสิบสองค่ะ บรรทัดถัดมาเราก็จะเอาจำนวนเต็มค่ะ รวมกับจำนวนเต็มเลยนะคะ ก็จะได้เป็นสอง บวกกับหนึ่งก็จะได้สามค่ะ แล้วก็จำนวนเต็มรวมกับจำนวนเต็มเนาะ แล้วก็เศษส่วน บวกกับเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็นสี่บวกกับเก้าก็จะได้สิบสามส่วนสิบสอง อ่ะ จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ ยังเป็นเศษเกินอยู่นะคะ ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนค้าก่อน นักเรียนก็เอาสิบสองไปหารกับสิบสามค่ะ สิบสอง อะไรได้สิบสามก็คือรับหนึ่งเป็นสิบสองค่ะ ลบกันก็จะเหลือหนึ่ง ก็จะได้เป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสอง เอามาบวกกับสามก็จะได้เป็นสี่เศษหนึ่งส่วนสิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่เศษหนึ่งส่วนสิบสองค่ะ เอามาดูวิธีที่สองบ้างค่ะ วิธีที่สองเราจะเปลี่ยนจำนวนครั้งให้เป็นเศษเกินนะคะ จำง่ายคือเอาตัวข้างล่างอะค่ะ ข้างล่างสุด คูณตัวข้างหน้าสุดแล้วก็บวกตัวข้างบนสุดเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นสามคูณสองบวกหนึ่ง สาม สองเป็นหกบวกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดส่วนสาม แล้วก็บวกกับสี่คูณหนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้สี่บวกไปอีกสามก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนสี่ค่ะ ทำส่วนให้เป็นสิบสองเหมือนเดิมนะคะ เรียนก็จะได้เป็นสามคูณกับสี่ข้างล่างคูณสี่ข้างบน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สี่คูณกับสามข้างล่างคูณสามข้างบน อ่ะ จากนั้นเจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบเท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด ส่วนด้วยสิบสอง แล้วก็บวกกับเจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ด คูณบวกด้วยสิบสองค่ะ เพราะฉะนั้นตัวข้างล่างเท่ากันแล้วก็จับบวกกันได้เลยค่ะ ยี่สิบแปด บวกกับยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เป็นสี่สิบเก้าส่วนด้วยสิบสองค่ะ จะเห็นว่าเขาคือเศษอะไรคะเนี่ย เศษเกินเปลี่ยนให้เป็นจำนวนค่ะค่ะ เอาสิบสองค่ะ เอาสิบสองไปหารกับสี่สิบเก้า ก็จะได้ออกมาเป็นสี่เศษหนึ่งส่วนด้วยสิบสอง จะเห็นว่านักเรียนจะเลือกทำวิธีที่หนึ่งหรือว่าวิธีที่สองคำตอบก็จะได้เหมือนกันเลยนะคะ นักเรียนเลือกวิธีที่นักเรียนถนัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำตามคุณครูทั้งหมดเลยก็ได้ นักเรียนเลือกวิธีที่หนึ่งหรือว่าวิธีที่สองก็ได้ในการแสดงที่ทำ ทำได้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดคุณครูพูดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ